สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์นะครับ ยี่สิบ พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมจะปรับโหมดไปที่ฟุตบอลลีกของพรีเมราดิวิชั่นคอสตาริกานะครับ เป็นเกมคู่บิ๊กแมตช์นะครับที่น่าสนใจเป็นการเจอกันระหว่างซาปิซ่านะครับเปิดบ้านพบกับเอเรเดียโนครับ คู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันน่าสนใจนะครับ เป็นทางเอเรเดียโนเนี่ยทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับในช่วงหลังเจอกันหกเกมหลังสุดนะครับเอเรเดียโนเนี่ยชนะได้ถึงสี่นะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเพียงแต่ว่าดูจากฟอร์มแล้วก็โมเมนตัมชั่วโมงนี้นะครับต้องบอกว่าทางซาปิซ่าเนี่ยน่าเชียร์กว่าจริงครับตอนนี้รั้งจ่าฝูงนะครับแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยภาพรวมดูค่อนข้างแข็งแกร่งครับแนวรุกครับมีตัวเด็ดอย่างดาวิดรามีเรสคริสเตียนโบลาจอครับแล้วก็กองหน้าครับที่แฟนบอลชาวไทยรู้จักกันดีครับคือทางอาเรียโรดิเกครับอดีตกองหน้าของ บี จี ปทุมครับตรงนี้ก็ทำให้เกมรุกเนี่ยวูบวาบแล้วก็หวังผลได้เป็นอย่างยิ่งนะครับเจอกับทางเอเรเดโนครับซึ่งผลงานเนี่ยอาจจะดูไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่เอเรเดโนเนี่ยมีผลงานเกมนอกรังครับที่ไม่ค่อยสู้ดีนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยดูแล้วขาดความดุดันมาเยือนทางซาปิซ่าครับซึ่งตอนนี้ครับพร้อมแล้วครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยอย่างที่เรียนไปนะครับว่าค่อนข้างดุดันหวังผลได้ทั้งดาวิดรามิเลสโบเดนยอแล้วก็โรดริเกสครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ซาปิซ่าครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า ภายใต้ลูกเกมที่สูสีแล้วก็ไม่หนีห่างกันมากนะครับผมมองว่าซาปิซ่าเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วก็เกมรุกเนี่ยหวังผลได้มากกว่าเพราะฉะนั้นกำแพงแบบนี้ครับกัดฟันเชียร์ทางซาปิซ่าครับผมมองว่าสุดท้ายมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์ทางซาปิซ่านะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ